Iti pisau bakawa arahang sama sambuto. วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควัตตาธรมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิต ตาโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตภูริสปุกลา เอสาภคะวะตโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทาขิเนยโยอัญชาลิการะินยโออนุตาลปุญญาเขตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวโอระหังปะโพตันจามหาราชาตาวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเซทิคินจิเทโว เยสักโกปชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุโตพะวนพาวันตูเมสิทธิลาพังชัย ชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตะวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัตถวาสเพทุขาบุปสะเมนตุเตสักกตวาธรรมรัรตานังโอสะทังอุตตมังวรังปลิลาหูปัสะมานังธรรมาเตเชนะโสทีนานาสันตุปัตถวาสเพพยาวุปสะเมนตุเตสักกตวาสังขรรตานังโอสะทังอุตตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสทีนา นาสันตุปาทวาสเพโลคาอุปะเมนตุเตอิติปิโสภคะวาอารังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทธโธภควาติสวากขาโตภควตาธรรมโมสันทิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคาลาเอสาภะ สวโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาขิเนยโยอัญชลิกะระเโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกัสสติจินดามณีปิยงมันตังยะสังทาสังโฆ นางอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวโอลหังปะโพตันจะมหาราชาตะาวาังมังโปสถุโนทีปังกะเลเทโวสุปโปเทสิเซธิกินจิเทโวเยสกโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตะบิยังกันตังสริปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชนาะ นาเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาภหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตมังวรังหิตังเทวมนนสานังปุตร พุทธเตเชนะโซถีนาสนสันตุปาทวาสัพเพทุขาวูปัสะเมนตุเตสักกตวาธรรมมรตนางโอสถทังอุตตมังวรังปาลิลาหูปัสสะมะนางังธรรม,มเตเชนะโสถีนานาสันตุปาทวาสัพเพพยาวูปสะเมนตุเตสักกตวาสังครรตนางโอสถทังอุตตมังวรังอาหุเนยยัง ปาหุเนยยังสังคาเตเชนโสธีนานัสสันตุปัตถวาสเพโลคาหูปะสะเมนตุเตอิติปิโสภะคาวาอารหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจาราสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตาโรปุริสาธรรมสารติสัตธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวะฆาโตภักขวัตตาธรมโสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตับ โวินยูหิติสุปติปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆปุจฌปติปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆยายปติปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆยทติทางจาตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสภะคะวัตโตสาวกสังโฆ อาหูนเนยโยปาหูนเนยโยทาคินเนยโยอัญชลิกรณิยโยอนุตตาราังปุญญาเขตงังโลกาสาธิ จินดามณีปิยังมันตังยาสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวโอลาหังปะโพตันจะมหาลาชาตวังมังโปสทุโนทีปังกาโลเทโวสุโปเซทิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวะปัตตาทัตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาพัง ชยาะเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสับเพชนะพาะหูชนาปิยังมามะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถทังอุตมังวรังหิตังเทวมโนซานังพุทธเตเชนโซธินานัสันตุปัตถวาสาเพทุขาวูปะสเมน ตุเตสักกตวาธรรมรัรตนังโอสถทังอุตตมังวรังปลิลาหูปะสัมานังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัตถวาสเพพะยาวูปะสเมนตุเตสักกตวาสังครรตนังโอสถทังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปะหุเนยยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัตถวาสเพโลคา